ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้านะครับตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับอัปเดตสินค้านะครับ เป็นตะแกรงข้างของ แอล สองสองศูนย์หนึ่ง แอล หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง นะครับหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็พวก บี หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นของ ที แอล นะครับเครื่องยนต์สามสูบนะครับ พอยังพอมีอยู่ครับแล้วก็ของ อิโนมาโต้นะครับนี่ตัวสีส้มครับก็ยังมีอยู่นะครับ ก็มีอยู่ครับ ชิ้นละเจ็ดร้อย แปดร้อย หนึ่งพันพร้อมจะส่งแล้วแต่รุ่นแล้วแต่สภาพด้วยนะครับ ก็มีหลายราคานะครับเจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยพันหนึ่งพันกว่านะครับเผื่อท่านใดที่สนใจเรื่อง ของแต่งรถไถเล็กนะครับติดต่อผมเลยครับ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปดเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับขอบคุณครับ